จะพาจะพา ข้อกากสวัสดีเหมือนกันครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกนะครับแล้วก็เพื่อนผมด้วย ว่าผมนั้นได้อะไรมา คือผม ก็ได้อะ คือกดสุ่มมั่วนะครับ ในกิจกรรมเลย เดี๋ยวผมจะใบ้ให้นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ย ไปดูนะ เออคำใบ้ โอเค ตัดไปตอนนี้ จะได้สดเลย แบบ โคตรดี ผมไม่อยากคิดเลย ถ้าทำอะไรก็ขออภัยด้วย คือผมไม่คิดว่าจะได้ตัวนี้เลยอะ นี่คือตัว แรกเลย ที่ผมภูมิใจมาก ดูนะได้ได้ อะไรนะ นี่คือสิ่งที่ผมไม่คิดได้เลยคือ ขอแป๊บนึงนะครับรับของแป๊บ ผมยืนทางน้ำตา คุณเห็นไอ้ ตัวแดงๆไหมทีวีตัวแดงๆอะ ใบให้แค่นี้แหละ สิ่งที่ผมจะบอกนะก็คือ ผมได้ไอ้ตัวนี้มาครับ เอ๊ะอะไร นี่เลย นี่ ตัวแดงสุดเฟี้ยว ขจี เกี่ยวกับเกมนี้ด้วย โอ้โห สุดยอด โอ้ my god ตัวฟาร์มตัง ใช่หรือเปล่า ผมอยากรู้ครับคุณผู้ชม ไอ้ตัวนี้ทำอะไรได้อะ ไม่รู้ความสามารถนะ ผมอยากรู้อะ ถ้า ใครที่รู้ก็ ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ โคตรดีเลย รู้สึกดีใจ
เอ้ยบ่นอะไร
เล่นไปเล่นมาคิดไม่สนุก ผมจะได้ ตัวนี้ ไอ้น้องดูตัวพี่ก่อนนะ ว่าแต่เพียงนั้นครับ ขนาดเพื่อนผมที่มาดูคลิปนี้ก็บอกว่า ผมนั้นดวงดีกว่าคุณแล้ว บ๊ายบาย